เครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ทรงพลังที่สุดจาก Dyson พร้อมเทคโนโลยีป้องกันเส้นผมพันแปรงพร้อม Friend of Dyson สกาย วงศ์รวี Dyson ยกระดับการทำความสะอาดบ้านของคุณไปในขั้นใหม่ด้วย Dyson V สิบหก Piston Animal สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ทรงพลังที่สุดของแบรนด์พร้อมเทคโนโลยีป้องกันเส้นผมพันแปรงและมีสกาย วงศ์รวี นทีธรมาร่วมแชร์ประสบการณ์การใช้งานในฐานะ Friend of Dyson ที่ได้ลองใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมในเครื่องดูดฝุ่นไร้สายทั้ง Dyson V สิบหก Piston Animal และ Dyson PencilVac อีกด้วย แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด Dyson V สิบหก Piston Animal สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้ามาพร้อมเทคโนโลยีเครื่องดูดฝุ่นนวัตกรรมล่าสุดจาก Dyson ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ Dyson Hyperdymium สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า เก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู รุ่นใหม่ล่าสุด สามารถสร้างแรงดูดคงที่สูงสุดถึง สามร้อยสิบห้า โดยใช้เทคโนโลยี Dynamic Cyclone เพื่อมอบประสิทธิภาพการทำความสะอาดที่เหนือชั้นบนทุกพื้นผิว ออกแบบมาให้เป็นเครื่องดูดฝุ่นพลังสูงสำหรับการทำความสะอาดทั่วทั้งบ้าน สิ่งที่คุณคงพลาดไป Dyson V สิบหก Piston Animal สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าสามารถดูดฝุ่นและเส้นผมยาวที่สุดได้อย่างล้ำลึก โดยไม่พันกันมาพร้อมหัวดูด All Floor Cone สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า Sense ที่ออกแบบด้วยแปรงทรงกรวยคู่ Dual Conical Brush Bars ช่วยดีดเส้นผมออกจากแปรงตรงเข้าสู่กล่องเก็บฝุ่น พร้อมทั้งปรับการทำงานอย่างชาญฉลาดให้เหมาะสมกับพื้นผิวแต่ละประเภท สกาย วงศ์รวีกล่าวถึง Dyson V สิบหก Piston Animal ว่า ถ้าเปรียบเทียบเป็นนักมวย V สิบหก Piston Animal ก็คงเป็นรุ่น Heavyweight ส่วน PencilVac ก็คงเป็น Lightweight แต่เป็น Lightweight กับ Heavyweight ที่ต่อยเก่งทั้งคู่ Piston ดูเป็นที่ใหญ่ที่ทรงพลังใช้งานได้เยอะมี stamina ความทนทาน ผมว่าจริงๆตัว Piston ไม่ได้หนักเกินไปถ้าเรามองอาจจะคิดว่าหนัก แต่พอเราถือใช้งานไม่ได้หนักขนาดนั้น เพราะผมก็ถือมือเดียวได้ คุณสมบัติเด่น หัวดูดทำความสะอาด All Floor Cone สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า Sense ปรับการทำงานอย่างชาญฉลาดเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดบนพรมและทำความสะอาดได้อย่างอ่อนโยนบนพื้นแข็ง เทคโนโลยีทันตรีเทคโนโลยีป้องกันเส้นผมพันกันสามารถสลายเส้นผมยาวได้ถึง ยี่สิบห้า นิ้วป้องกันการพันรอบหัวแปรง แรงดูดที่ทรงพลังกว่าเดิม มอเตอร์ Dyson Hyperdymium สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า เก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู รุ่นใหม่ มอบพลังดูดที่ทรงพลังที่สุดของ Dyson ณ ปัจจุบัน Dyson PencilVac สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สายบางที่สุดจาก Dyson พร้อมวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ Dyson PencilVac สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่เล็กที่สุดของ Dyson ขนาดเพียง สามสิบแปด มิลลิเมตร ผสานพลังดูดอันทรงพลังเข้ากับดีไซน์เพรียวบางกระทัดรัดตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตเมืองได้อย่างลงตัว สกาย วงศ์รวีกล่าวถึง Dyson PencilVac ว่า นอกจากดีไซน์ที่รอบนี้เล็กมากบางมากเป็น Pencil Thin จริงๆเลยมีเรื่องของนวัตกรรมที่รอบนี้ Dyson ให้มาเรียกว่าจัดเต็มเลยทั้งตัว Fluffy Cones ที่ให้มาถึงสี่หัวพวกมุมอับที่เราเข้าไปไม่ถึงพวกใต้โซฟารอบนี้ไปถึงแล้วนะ และตัวที่กักเก็บฝุ่นมันดึงออกมาแล้วสไลด์ออกไปเหมือน syringe ฉีดยาออกไปง่ายมากมีไฟเลดทั้งสองฝั่งเลยครับช่วยส่องฝุ่นที่ตาเราอาจจะมองไม่เห็นน้ำหนักก็เบามากเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะอยู่คอนโดห้องตัวเองหรือพื้นที่ส่วนตัวก็ได้หมด PencilVac ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มาเติมเต อมชีวิตสกายในช่วงนี้ครับ คุณสมบัติเด่น หัวดูด Fluffy Cones รุ่นใหม่ ออกแบบมาเพื่อดักจับฝุ่นได้แม้ในซอกมุมที่เข้าถึงยากที่สุด ทั้งเก็บฝุ่นแบบอาชมหนึ่งระบบกำจัดฝุ่นที่ถูกสุขลักษณะช่วยให้ผู้ใช้ทิ้งสิ่งสกปรกได้ โดยไม่ต้องสัมผัสกับฝุ่นโดยตรง คำถามที่ท้าทายคุณ คุณคิดว่าเทคโนโลยีแทนจะเปลี่ยนแปลงการทำความสะอาดของคุณอย่างไร และคุณคิดว่า Dyson PencilVac จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการใช้งานในบ้านของคุณหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในส่วนแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายทั้งสองรุ่น Dyson V สิบหก Piston Animal และ Dyson Pencil วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ dyson dot co dot th เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไดสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที เอช ที เอช สแลช และ Dyson Store ทั่วประเทศ